สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงการสร้างนวัตกรรมเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะตื่นเต้นกับตอนที่ได้สร้างของออกมาเป็นชิ้นๆ ใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่ามีอีก step หนึ่งที่สำคัญมากๆ ซึ่งเป็นหัวใจเลยนะที่จะทำให้นวัตกรรมนั้นมัน work จริง ๆ นั่นก็คือขั้นตอนที่ 5 ครับ การทดสอบและปรับปรุงนั่นเอง เอาล่ะครับ พอเราสร้างชิ้นงานต้นแบบเสร็จปุ๊บคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วไงต่อ มันพร้อมใช้งานเลยหรือเปล่า เราส่งออกไปให้คนอื่นใช้ได้เลยไหมคำถามนี้สำคัญมากเลยนะครับ คำตอบสั้นๆเลยก็คือ ยังครับ ยังไม่พร้อม ลองคิดภาพตามง่าย ๆนะคะว่า ชิ้นงานต้นแบบของเราเนี่ย มันก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตเกิดใหม่เลย ก่อนจะปล่อยออกไปสู่โลกกว้าง ก็ต้องพาไปตรวจสุขภาพกันอย่างละเอียดซะก่อน เพื่อให้แน่ใจว่ามันแข็งแรงจริง พร้อมลุยจริง ๆ โอเค แล้วการตรวจสุขภาพที่ว่าเนี่ย มันตรวจอะไรกันบ้าง หลักๆ เลยนะคะ มันคือการพยายามหาคำตอบให้ได้ 2 ข้อใหญ่ๆ 1 ก็คือ ไอสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันแก้ปัญหาได้ตรงจุดจริง ๆ หรือเปล่า และ 2 มันแข็งแรงพอไหม ทนทานพอที่จะใช้งานไปนานๆ ได้หรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือคำจำกัดความของขั้นตอนที่ 5 อย่างเป็นทางการ มันคือกระบวนการที่เราใช้พิสูจน์ให้เห็นกันไปเลยว่า สิ่งประดิษฐ์ของเราเนี่ย ไม่ใช่แค่ไอเดียเท่ๆบนกระดาษนะ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้จริง และที่สำคัญคือไว้ใจได้ด้วย เอาละแล้วเราจะเริ่มตรวจสุขภาพนี้ยังไงดี มันมี2ส่วนหลักๆ ครับที่เราต้องทำ อย่างแรกเลยคือ เขียนใบสั่งยา หรือก็คือการกำหนดเกณฑ์ให้ชัดๆ ว่าเราจะวัดผลอะไรบ้าง พอมีเกณฑ์แล้วก็ถึงเวลาทดสอบสุดโหดกันจริง ๆ จังๆ แล้วครับ จุดนี้สำคัญมากเลยนะ คือเราจะทดสอบแบบมั่วๆไม่ได้เด็ดขาด เราต้องย้อนกลับไปดูเลยว่า ตอนแรกสุดเนี่ย เราอยากจะแก้ปัญหาอะไร มีข้อจำกัดอะไรบ้าง แล้วแปลงความต้องการพวกนั้นออกมาให้เป็นเป้าหมายที่มันวัดผลได้จริง เป็นตัวเลขได้ยิ่งดีเลยครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างกันจะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ จากโจทย์กว้างๆ เนี่ย เราต้องทำให้มันเฉพาะเจาะจง แบบนี้เลยนะ เช่น แทนที่จะบอกแค่ว่า ต้องคัดแยกขยะได้ดี ไม่พอครับ ต้องถามไปเลยว่า คัดแยกได้แม่นยำกี่เปอร์เซ็นต์ หรือทำงานได้กี่ชั่วโมงก่อนเครื่องจะร้อน เห็นไหมครับ นี่แหละครับ หัวใจของการทดสอบที่ดีมันต้องวัดผลได้ ทีนี้พอมีเกณฑ์แล้วก็มาถึงตอนลงมือ test จริง ๆ ซึ่งหลักๆ เลยนะมันจะมีอยู่ 2 แบบครับ แบบแรกคือ Alpha Test อันนี้คือเราทีมผู้สร้างเนี่ยแหละ ลองเล่นลองใช้กันเองก่อนเลย หาจุดบกพร่องเบื้องต้นที่มันเห็นเห็นกันอยู่ แต่พอผ่านด่านเราแล้วก็จะไปสู่ Beta Test อันนี้คือของจริงแล้วครับ เราจะส่งไปให้ผู้ใช้งานกลุ่มเป้าหมายจริง ๆ ได้ลองใช้ดูบ้าง เพื่อหาปัญหาในมุมที่เราอาจจะนึกไม่ถึงมาก่อนก็ได้ หลังจากที่เรา test กันมาอย่างหนักหน่วงเก็บข้อมูลมาเพียบและก็ยังไม่จบนะครับ คราวนี้ถึงเวลามานั่งวิเคราะห์กันแล้ว เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาเนี่ย มาสุมหัวกันดูเลยว่า ผลมันเป็นยังไง แล้วเราจะวางแผนรักษา หรือก็คือปรับปรุงเจ้าชิ้นงานของเราต่อไปยังไงดี โดยหลักๆ แล้วเนี่ยผลที่ออกมา มันก็จะมีแค่ 2 ทางเท่านั้นแหละครับ ไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน ถ้ามันผ่านทุกเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ โอ้โห อันนั้นก็สบายเลยครับ เตรียมไปขั้นตอนต่อไปได้เลย แต่ถ้ามันไม่ผ่านล่ะ แล้วถ้าผลมันออกมาว่าไม่ผ่านแล้วครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนเลย หลายคนอาจจะรู้สึกท้อใจใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับวิศวกรแล้วเนี่ย นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยล่ะ สิ่งนั้นก็คือ Iteration หรือที่เราเรียกว่าการวนซ้ำนั่นเองครับ นี่คือเสน่ห์ของงานวิศวกรรมเลยนะ คือการที่เราไม่ได้มองว่าความผิดพลาดคือจุดจบ แต่เรามองว่ามันคือบทเรียนล้ำค่า ที่เราจะเอาไปแก้ไขแล้วทำให้มันดีขึ้นไปอีก มันไม่ใช่การรื้อทำใหม่หมดนะครับ แต่เป็นการต่อยอดจากของเดิมให้มันเจ๋งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ลองดูตัวอย่างนี้จะเข้าใจง่ายขึ้นเลยครับ สมมุติเราทดสอบแล้วเจอว่าเฮ้ยมอเตอร์มันแรงไม่พอ เราทำยังไง เราไม่ได้โยนโปรเจกต์ทิ้งนะครับ แต่เราจะวนกลับไปที่ขั้นตอนการออกแบบเลย ไปหามอเตอร์ตัวใหม่ที่แรงกว่าเดิมเอามาใส่ แล้วก็ทดสอบอีกรอบ เราจะทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะ perfect เห็นไหมครับว่าพอเราผ่านขั้นตอนที่ 5 ที่เข้มข้นนี้มาได้เนี่ย สิ่งที่เราได้กลับมามันไม่ใช่แค่ชิ้นงานที่ใช้งานได้นะ แต่เราได้ข้อมูลการทดสอบแบบแน่น ๆ มาเป็นหลักฐานยืนยันเลยว่ามันดีจริง เราจะได้ชิ้นงานเวอร์ชันที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในตอนนั้น และที่สำคัญเรายังได้แนวทางอีกด้วยว่าจะพัฒนาต่อไปในอนาคตยังไง และทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยครับ มันนำเรามาสู่ปรัชญาที่เป็นแก่นกลางเลยนะ ไม่ใช่แค่ของขั้นตอนนี้อย่างเดียว แต่อาจจะเป็นหัวใจของการสร้างนวัตกรรมทั้งหมดเลยก็ได้ นั่นก็คือมุมมองที่เรามีต่อคำว่า ความล้มเหลวครับ ในโลกของการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ย การที่ชิ้นงานของเรามันไม่ผ่านการทดสอบ มันไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวนะครับ ไม่เลย แต่มันแปลว่าเราได้ข้อมูลที่สำคัญมากๆ มาอยู่ในมือต่างหาก ข้อมูลที่จะทำให้เราปรับปรุงมันให้ดีขึ้นได้ มันมีแนวคิดหนึ่งครับที่วิศวกรเก่งๆ ทั่วโลกยึดถือกันเลย ก็คือ fail fast fail often but fail forward ล้มให้เร็ว ล้มให้บ่อย แต่ต้องล้มไปข้างหน้า ความหมายของมันก็คือ ยิ่งเราเจอข้อผิดพลาดเร็วเท่าไหร่เนี่ย เราก็ยิ่งเรียนรู้ได้เร็วขึ้น และเข้าใกล้ความสำเร็จได้เร็วขึ้นเท่านั้นเองครับ สุดท้ายแล้วความล้มเหลว จึงกลายเป็นเครื่องมือที่พาเราไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของขั้นตอนที่ 5 ครับ เป็นขั้นตอนที่เปลี่ยนจากแค่ไอเดียให้กลายเป็นนวัตกรรมที่จับต้องได้และใช้งานได้จริง ทีนี้ลองมองไปรอบๆตัวเราสิครับ มีนวัตกรรมอะไรอีกบ้างนะที่กำลังรอการทดสอบ เพื่อที่จะได้ก้าวไปข้างหน้าอยู่